ส่วนมากบอกน้องเขาได้หลายมื้อนี่ล่ะ น้องสาวถือหัวว่ามันงาดว่ามันในใดเนี่ยงูช่วงมันนี่งวดที่แล้วนี่เขาได้สามงวดซ้อนยายดวงตาก็ถือนำ
ว่า เต้ เออ มา
สองงวดซ้อนแล้วก็ได้มุงหลังคาเรา
เต้คือบ่บอกเต้เนาะบาดนี้บอกสขอกราบสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะเมื่อนี้กะมีสายบุญสาย เอฟ ซี มอบค่าน้ำมันรถให้ น้องลีตาและครอบครัวสามร้อยบาทเนาะค่ะเนาะ ค่ะเมื่อนี้กะสิมอบให้ น้องลีตาแล้วก็คุณแม่เพิ่นเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ล่ะจ้า
ตาสวัสดีค่ะ
จ้า
เพชรหยังกันนี่
โอ้ยมาจากข้างนอก
กำลังสิ ไปซื้อกับข้าวหรือไปใส่
จ้าว่าจะไปซื้อกับเขาวละ
อ๋อค่ะ
จ้า
นี่บ่ขั้นนี่บ่ดับมือนั่น
ขั้นนี้ละอย่างกันนี่นี่
เปลี่ยนมาแล้วบ่
เปลี่ยนมาแล้ว
ทะเบียนหยังก็ค่ะขั้นนี่
ทะเบียนเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
จ้า
มือนี้พ่อเต้เศร้าได้แล้วค่ะเนาะ
ตัวนี้ก็ซื้อไว้ในเด้อนี่
เออคือว่าฝันค่ะมือนั้นหลังจากลงมาแล้วฝันบ่ค่ะ
ฝันฝันฝันอีหลี
เออฝันว่าจังได
เราคนเต็มเฮียนว่าซั่นเอา
อืม
นี่ฝันฝันก็เห็นแต่ญาติพี่น้องมีแต่คนตายอ้วตัวไม่ใหญ่พวกหน้า พวกเอี้ยซุ่มตายไป ฝันเห็น
อืม ฝันเห็นแต่คนตาย
อืม เต็มเฮียน
มาเฮียนเจ้าบ่
ไม่เฮียนเหี้ยนี่แหล้ว
โอ้บ้านเลขที่เท่าใดล่ะค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
อืม
เอาละบัดนี้อัน คือว่าอันนาตุ้ยกับฝัน
เออแต่ตุ้ยแล้วก็ฝันคือกันนี่
แล้วฝันวางเลยค่ะ
จักเราบ่ทันได้แก้ให้ฟังดิ
บ่
อืม แต่แต่ตุ้ยนี่เราฝันมักสิตรงนี่ดิแต่บ่ตีนี่แล้วเรียกแล้วเขาอยู่ดิแต่ตุ้ยนี่
อืม คือฝันว่าคนมาเต็มเฮียนบ้านเลขที่หนึ่งสี่เจ็ดเนาะค่ะเนาะ
จ้า
คุณแม่น้องลิตาฝัน
จ้าเออพี่ลูก
แล้วก็ตัวใดก็ค่ะอันที่ว่าสอบ
อันนั้นอันหกหกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหก
อืม
มาแต่ไสค่ะตัวนี้
อันนี้มัก แต่ว่าส่วนมากบอกน้องเขาได้หลายมื้อนี่ล่ะ น้องสาวถือหัวว่ามันงาดว่ามันในใดเนี่ยงูช่วงมันนี่งวดที่แล้วนี่เขาได้สามงวดซ้อนยายดวงตาก็ถือนำ
ว่า เต้ เออ มา
สองงวดซ้อนแล้วก็ได้มุงหลังคาเรา
เต้คือบ่บอกเต้เนาะบาทนี้บอกสามงวดซ้อนแล้ว
เออ ตามแต่ตุ้ยเป็นหยังเขาได้เงินทีละหาหกหมื่นไปเรื่อยน้องสาวก็ได้
อืมนี่จะบอกเขา
จ้า
งวดนี้หกเก้า
หกเก้ากับอันนั้น หาสี่สี่หาหาละ
หาสี่สี่ห้า
จ้า
แล้วก็ทะเบียนบ้านหนึ่งสี่เก้าเนาะ
อืมหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่
โอ้ ยขออภัยหนึ่งสี่เจ็ดติ
หนึ่งสี่เจ็ด
โอ
ทะเบียนร้ถเก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
จ้า
คือรถนี่คือรถ ยางหัวบ่ค่ะยางหัวดู
อย่างหัวมือนั่น
ยางหัวดูมันบ่คันนี่
<laughs> จ้า ก็ได้น้องสาวล่ะมาช่วยให้ตั้งเขาเปลี่ยนยางมือสองอันนี้ยางอันนั้น
เออ เออ
นอกนี่ก็ได้แต่ว่ายางในยางแท้
อื
ยางใหม่
ม จ้าแต่ว่า
จ้า
บอกเขานี่ถือตลอด
คือคือเขาซื้อตลอด
โอ
อันนี้บ่ได้หยังบ่ตัวบ่หยังเขาซื้อตลอดซื้อนำตลอด
้ เอ๊ะบ่ฮู้จักเนาะบ่ได้ไปถาม
รองเท้าคู่นี้เขาก็ซื้อให้ก็ซื้อคู่ใหญ่ใหญ่นี่ก็ได้
ที่ น้องเขาก็ซื้อให้
อืมรองเท้าก็อีหยังอีกเขาซื้อให้กับ
อ่า
ซุ่มกับขอกับเขาเขาก็ให้เงินใส่
คือคุณแม่นี่จะบ่ค่อยซื้อบ่มีเงินซื้อส่วนมาก
อืมบ่มีเงินซื้อ
เขาซื้อให้เนาะค่ะเนาะ
จ้า แม่น
งวดนี้หกเก้า
หกเก้ากับเป็นห้าสี่
กับ ห้าสี่
กลับเอาตัว
หนึ่งสี่เจ็ดที่ฝันว่าคนมาเต็มเฮียน
ที่เมียมีแต่คนตาย
เอ้ามีแต่คนตายสิตีจังไดเนาะคนตายเป็นผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ทั้งหญิงทั้งชาย
บ่
ผู้เฒ่าผู้หนึ่งแม่ใหญ่แล้วก็
สิบ่มีศูนย์อีกบ่
น้าสาว น้าเขย น้าเขยสองน้าเขย
โอ้ย ญาติพี่น้อง
จ้าและญาติพี่น้อง ตื่นขึ้นมาส่วนสิแจ้งหมาพันหอนโอ้
อืม <laughs>
โอ
หมาฝ่าหอน
้ซั่นดอก แต่เตียน้องมันได้เดะล่ะ
จ้า อืม
ให้ซื้อให้นี่เด้อก็ ไปอวยเขาอยู่
ค่ะ
หลานก็พอได้ซื้อนมกินนี่หลานน้อยก็ได้
อืม อืม
กินนมมันเอ็ดยี่สิบหกกล่องละห้าร้อยห้าสิบพุ่นน่ะ
อ่า อ่าเอฟ ซีเพิ่น ฝากมา
จ้า
ให้
นี่เด้
เพิ่นว่าเพิ่นก็มีบ่หลายดอก
อ จ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี
อ่าเพิ่นก็อยากซอยเพิ่นก็บ่มีดอกแต่เพิ่นก็อยากซอยอยากทำบุญเพิ่นว่า
จ้า จ้า จ้า
ให้ค่า น้ำมูกน้ำมัน
จ้า
คือช่วงหลังสงกรานต์บ่จังสิไปรักษาหรือจังใด
ก็ รอคุยกันรองานหลานแล้วเกินก็สิคุยกันอยู่พี่น้องกำลังมาโฮมกันอยู่
อืม อ๋อเขาสิมาแต่กรุงเทพ
หลานก็มาฮอดหมู่บ้านจ้ะค่ำๆพวกอ้ายเขาก็มาฮอดแต่เช้าพุ่นล่ะ
อืม เขาสิเอาจังใดจังสิเว้ากันเต้
จ้าก็ค่อยสิโทรไปบอกกับลูกอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
คันไปก็สิฮะ
ค่ะ คือมื้อนี้แฟนได้ไปเฮ็ดงานบ่ค่ะมื้อนี้
ก็ไปเรียนให้ยายให้พี่สาวเพิ่น
อืมมีเอฟ
ประมาณ
ซี โทรมาอยู่เด้เพิ่นว่าอยากเอาส่งยาสมุนไพรมาให้กิน
อืม
รักษาเพิ่นว่าผู้เป็นระยะสุดท้ายจะเศร้าว่าซั่น
จ้านี่แหละอันก็อยากกินตัวนี้พี่น้องก็เว้าอยู่หมู่บ้านนี่ว่า
ค่ะสิ เออเป็นจังใด
อยากให้กินยาก่อนลองเบิ่งว่าจั่งใดก็คุยกันก่อน
เพิ่น อืมหรือสิไปหาหมอก่อน
เพราะว่ามันก็จะระยะแรกหั้นนะ
อืมแต่ว่ากับบ้านได้ไปแม่นบ่นี่
พี่น้องก็เว้ากันอยู่พ่อพ่อ พ่อฟังๆอันนี้ไปไปเป็นนี่เราไปตรวจเบิ่งหั้นนะเขานัดไปวันที่สองวันนั้นบ่มีเงินไป
อื ม ค่ะมี เอฟ ซี ใจดีเพิ่นจะส่งยามาให้ฟรียา รักษามะเร็งดอกเพิ่นได้มาจากวัดใดบุก็บ่รู้
อืม
อ่าเดี๋ยว อย่าฝ่าวนี้เด้อติดต่อสายให้คุยเพิ่นอยู่
ที่เออ
เพิ่นอยากส่งมาให้
โอ้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ แต่สำหรับมื้อนี้ก็
ร่ำให้รวยเป็นเจ้าเป็นนาย
โชคดีว่าได้ความฝันเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
จ้า
ค่ะก็ขอให้แม่ของน้องลิตานี่เศร้าไวๆเนาะค่ะน้องลิตาก็บอกไปแล้วล่ะ
อ่า
เนาะแต่ป่านนี้เป็นส่วนของคุณแม่แม่หยังแม่ตุ้มบ่
แม่ตุ้ม
อ๋อแม่ตุ้มนะคะโชคดีว่ามื้อนี้แฟนจะไปทำงานมื้อนี้มีงานแม่นบ่ค่ะ
จ้ามีงาน
ค่ะก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเป็นจังไดเมื่อยบ่มื้อนี้
จ้า ก็เมียอยู่ ขึ้นก็ไปหาไต่เขียดกับแฟนหั่นล่ะ
อืม ผมขึ้นไปไต่เขียดมาขาย
จ้าก็มาไว้ให้พี่ให้น้องเพิ่นมา
ค่ะ อืมมาจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพ
ค่ะเอา
เขาเพิ่นได้อยากได้กิน
กำลังสิไปทำงานพอดี แฟนเพิ่นก็ได้มื้อนี้โชคดีว่ามีงานคืองานนี่ก็บ่ได้มีตลอด
โชคดีอยู่ จ้างานก็บ่ได้มีตลอด
แล้วแต่เขาสิเอิ้นเนาะ
จ้า
ค่ะ
มันก็คู่แข่งหลาย
ค่ะเดี๋ยวสิต่อสายให้คุยกับคุณพี่เพิ่นจะก้าวเนาะมีคนจะส่งยาสมุนไพรมาให้สำหรับแนวทางกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
จ้า
แม่ตุ้มเพิ่นกะบอกแม่นเนาะค่ะเนาะบอกแต่เอี้ยบ่หรือน้องสาว
บอกแต่น้อง
ถึงมาจากงวดล่ะค่ะ
สามซ้อนแล้ว
สามซ้อนแล้วโอ้โหพ่อเด็กค่ะกับเขาวเนาะเพิ่นก็ให้ค่ะกับเขาวอยู่
ไอ้ ค่ากับข้าวค่าหยังอยู่ซื้อนั่นซื้อนี่ให้เอื้อยอยู่
ค่ะ อ้าวดีใจน้ำค่ะ
จ้า
ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสำหรับแนวทางแม่ตุ้มค่ะแม่ตุ้มเป็นแม่ของน้องดีตาอันนี้เป็นของแม่ตุ้มโดยตรง บอกเขาอย่างเดียวเขาสามงวดแล้วว่าสั่นเป็นแนวทางค่ะงวดนี้ก็มาลุ้นว่าสิเขาบอสอบจังตามบ่มากระพานเบิ่งเพื่อความบันเทิงหรือว่าให้กำลังใจน้องลิต้าแล้วก็แม่ตุ้มนะคะเนาะเพิ่นกับป่วยนะคะกะเพิ่นกับว่ามีหยังฝากพ่อแม่พี่น้องมีแต่ความฝันนี่แหละค่ะท่านผู้ชมสิตีเป็นตัวใดก็คอยใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านมีโชคมีลาภแล้วก็ขออวยพรให้คุณแม่สุนีนะคะ ที่ให้ค่าน้ำมันรถนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อค่ะ